อืมคุณผู้ชมไปเที่ยวไหนกันคะ Merry Christmas
อ่าเมื่อวานนี้พี่พยายามจะทำคอนเทนต์
อ่ายังไงคะ อ๋อใบเห็นอยู่ <laughs> สำเร็จไหมคะ
ไม่สำเร็จ มันไม่เล่นด้วย
ไม่ให้ความร่วมมือ
ไอ้จอน ไอ้จอนเนื่องจากเมื่อวานอันนี้คือซาโม
ซามู <coughs>
ไอ้จอนเนื่องจากเมื่อวานนี้เข้ามาฉีดยา
ค่ะ
เอ่อผมขอความร่วมมือให้หมอมาฉีด
อือหือ
เอ่อก็ให้หมอท่านมาฉีด โอ้โหเสียงมันก็ไปฟัดกับใครมาเลย น้องพี่ไม่กล้าเข้าไปดูเลยนะ
อืม <laughs> โถจอน
เอ่อเสร็จสับปุ๊บมันงอน
อ
จะขอืถ่ายรูปหน่อยดูมัน
ม อืมเรารู้ว่าพี่ยุทธเป็นผู้สั่งการ <laughs>
เนี่ย ยากมาก อ่าอันนี้คือจอห์นมิสเตอร์จอห์น
อืม
คุณจอห์นก็ได้ไอ้จอห์นก็ได้
<coughs>
อ่าถ้าถามผมเรียกว่าอะไรไอ้จอห์น ไม่ร่วมมือเลยเห็นไหม
ไม่ให้ความร่วมมือเลยจอน
เนี่ย แล้วผมทำท่าปุ๊บมาเลียนแบบ น้องดู
<laughs>
อ่าไม่ร่วมมือ
อืม
อ่าไม่เป็นไร
เออจริงด้วย <laughs> หน้านี้ก็
อ่าผมย้ำว่าผมทำก่อน
<laughs> นี่ก็ด้วย <laughs>
มันทำตาม
เออ
ผมทำก่อน
อืม
นี่ระหว่างรอท่านผู้ชมสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
อ่าเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
<laughs>
ยิ่งไอเลอานี่ไม่กล้าโพสเลยไม่ร่วมมือเลยตกใจเสียงสามีตัวเอง
อืม
ไอ้จอนมันร้องแบบชนิดที่เรียกว่า หมาหลุดเข้าไปฟัดมันหรือเปล่าไม่ใช่ อ่าเป็นหมอกับจอน
ค่ะ
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วดูหลังจากนั้นสักพักพี่ก็เอื้อมกับมันแล้วถ่ายเองก็ได้วะมันเลียนแบบ
อืม
ส่วนซาโมอ่าขอดูภาพแรกก่อน ไม่ใช่ อีกภาพหนึ่ง อ่าน้องคิดว่าคริสต์มาสหรือฮาโลวีน ไม่ใช่ อืม ไม่ได้เตรียม อ้าว
นี่เหรอคะ <laughs> เออ ฮาโลวีนหรือเปล่า ซามู
นี่ อันนี้ถ่ายตอนกลับบ้าน
ค่ะ
อ่ามันจะไม่ได้เปิดไฟในบ้านนะมันจะเป็นบ่ายๆใช่ไหม มืดอย่างนี้แล้วดูมันทำตา
อืม
เหมือนกับส่งสัญญาณว่าอย่าเล่น
อืม
ไม่ชอบ
แหม เป็นคริสต์มาสนะ
อ่าผมก็ขึ้นไปพักผ่อน
ค่ะ
อ่าลงมาถึงปุ๊บพยายามจะถ่าย Merry Christmas กับแฟนๆหน่อยเฮ้ย เรียงมาเลย ภาพที่เห็น ยากมาก
ดูหน้า
ดูตามัน หน้ามันแบบ
ประมาณว่าไม่อยากถ่ายอ่ะ
จะเอาอะไร เออ ไล่มา
ดูดิ <laughs>
มีเป็นชุดเลย เอาดูไล่มา ให้ดูดูเจ้าของเนี่ยพยายามจะเล่นกับกล้องแล้วดูมัน หน้ามีอารมณ์ยังไงดู ดู นี่
หนูไม่อยากถ่าย
นี่เห็นไหม
หนูไม่ถ่าย
เออยังไงก็ไม่ยอม
ค่ะ
นี่กอดก็แล้วอะไรก็แล้ว
อื้อหือ
นี่ คือหน้ามันไม่ให้เลย
บิวไม่ขึ้นเลยซามู
นี่ ดู เนี่ย สุดท้ายไม่เป็นไร ทำเองก็ได้วะ
ไหนคะ
ภาพสุดท้ายไง
<laughs> ดูดิ
ภาพผมภาพผม
ภาพพี่ยุทธที่ใส่หมวกอ่ะ
เออก็ในเมื่อใส่มันยากนักใส่ตัวเองก็ได้วะ
นี่ เดี๋ยว ยังไม่ถึงค่ะ นี่ นี่ นี่
อ่ะ
<laughs>
โปรดให้เข้าใจตรงกัน
อืม
พยายามแล้ว ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ซาโม
อืมอ่ะมาแล้วใช้ได้แล้ว อ่าเราใช้แมวล่อ อ่าท่านผู้ชม ไหน ซามูโดนข่มใจ อืม ซามูทำหน้าโหดใช่ เนี่ย ดูมันโหดไหม อ่าปกติหน้ามันไม่ใช่แบบนี้ พี่ก็เพิ่งสังเกตว่า
อืม
อ่าหน้ามันเนี่ยมันจะมีความสดใสใช่ไหม
ตาเขาจะโตโต
อ่าแล้วหน้าแบบยิ้มนิดๆอ่าลองดูหน้ามันตอนนี้หน้ามันโกรธไหม
อืม ไม่อยากถ่ายอะอย่างเงี้ย
อ่าท่านผู้ชมเคยสังเกตเหมือนผมไหม เดี๋ยวจะไปหารูปเก่ามาเปรียบเทียบดู หน้ามันโกรธชัดเลยอ่ะ
อืม คุณผู้ชมบอกว่าหูมันโดนปิด
ฮะ มันโกรธ
หูมัน หูมันโดนปิด
อ้าว
อ่ะพี่ยุทธใส่น่ารักกว่าอืม
มาแล้ว อืม